หลังจากมีภาพปริศนาออกมาเป็นด้านหลังนะคะ ซึ่งอ้างว่าน้องลิสของเราแอบไปเดทปีใหม่ตอนนี้ได้ทีนะคะ มาดูพยานปากเอกกันบ้างแล้วค่ะ
Non mais là, je tremble, je tremble. Ouais, on vient de croiser Lisa. Lisa des Blackpink. Frérot, mais quoi? Là, j'en tremble, là, c'est pas possible. C'est pas possible.
เก็บทรงไม่อยู่เลยนะคะ ทั้งเสียงสั่นทั้งจะร้องไห้ทั้งตื่นเต้นแหมมันหลายอาการจริงๆ เป็นเราก็คงเป็นอย่างนั้นค่ะ แม่สาวคนสวยคนนี้นะคะ เขาบอกว่าฉันถ่ายรูปไม่ได้เลยนะ ฉันจะแบบ respect ลิซ่านะ ก็เคารพลิซ่านะคะ เพราะจริงๆเนี่ยลิซ่าอยู่จากห่างเราไปตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณ 2 เมตรแล้วแหละนะ แล้วก็เจอลิซ่าในดิสนีย์แลนด์นะ น้องกำลังไปโซนสไปเดอร์แมนค่ะทุกคน หลายคนอาจจะไม่คิดอะไรว่าเฮ้ยอาจจะชอบซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้หรือเปล่า จริงๆการพาน้องลิสไปโซนนี้มีความสำคัญมากทุกคนตั้งใจฟังแอดให้ดีนะคะ พี่เฟซต้องการจะบอกน้องลิสว่าพี่มีเยื่อใยค่ะ พัมพัมพัมพาม <laughs> ตอนแรกนี่ใจแอบคิดว่าโอ้โห คือน้องก็ตัวท็อปของโลกไง แล้วคุณเฟสก็มหาเศรษฐีระดับแบบติดท็อปของโลกเหมือนกัน แต่แบบจะไปดิสนีย์แลนด์ในวันที่คนเยอะขนาดนั้นหรออะไรแบบนี้ก็แอบมีความสงสัยนะคะ แต่ก็มีพี่กาดก็เลยรู้สึกเอะใจนะ ซึ่งก็คือจริงๆค่ะ น่าจะ confirm แล้วแหละว่าเป็นน้องจริงๆนะคะ เพราะคนที่พบเจอเขาก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็มีภาพออกมาด้วย ก็อยากจะบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะ มันเป็นความน่ารักมากเลย เพราะเรารู้สึกได้ว่าคนอยากไปดิสนีย์แลนด์เนี่ย เรารู้อยู่เนอะว่าเป็นใครนะ ต้องเป็นตัวแสบของเราหนูลิสแน่นอนนะที่อยากไปเที่ยวนะ แต่คือคุณเฟสก็แบบตามใจป่ะ แบบคุณหนูอะตามใจแบบคุณหนูอยากหนีเที่ยวแล้วแบบอยากไปแบบปุถุชนคนธรรมดาเนอะออกแม้สองคนอะคือแบบปังไม่ไหวอะทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าแบบมันอาจจะต้องมีคนจำได้บ้างอะไรแบบนี้ แต่ก็ยอมพาน้องลิสของเราเนี่ยไปเที่ยวเล่นในวันที่คนเยอะมหาศาลจริงๆนะคะ สรุปไม่ใช่จ้ะคดีพลิกคุณเฟสอยากไปเล่นอยากสวมหูมิกกี้เมาส์ <laughs> ลิซ่าพาไปอะไรอย่างงี้เอาไม่ใช่เนาะไม่น่าใช่เพราะว่าน้องลิสของเราเนี่ยชอบไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์เป็นขาประจำอยู่แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะวันปีใหม่เนี่ยทำไมต้องเลือกที่นี่ด้วยนะมันอะไรกันนักหนาและใครกันแน่ที่ชอบสไปเดอร์แมนแต่สไปเดอร์แมนแอดว่าน่าจะเป็นคุณเฟสป่ะนะคะ ซึ่งช่วงเวลาแบบว่า moment ดีๆ happy แบบนี้ก็ไม่ได้มีแค่ดิสนีย์แลนด์นะคะแต่ว่ายังมีคนไปเจอภาพน้องค่ะนี่คืนถิ่นนิดนึงนะคะหลังจากที่เปิดการแสดงชุดใหญ่ไปนะแล้วก็เรียกว่ามีผลต่อชีวิตน้องเยอะเหมือนกันก็คือน้องกลับไปที่ม้าบ้าอีกครั้งค่ะทุกคนไป Crazy Horse ค่ะรอบนี้ป๋าเข้าไปแบบเท่ๆเตรียมไปโปรยเงินก็คือไปเป็นผู้นั่งชมนะแต่ไม่ใช่นักแสดงนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่านอกจากจะไปชมการแสดงแล้วเนี่ยใจแอดคิดว่าน้องน่าจะไปให้กำลังใจ พี่ๆทีมนักแสดง produce นู่นนี่นั่นด้วย เพราะว่าคิดว่าก็คงสนิทสนมกันพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยใช้ช่วงเวลาข้ามปีแบบนี้ ไปในแต่ละที่ที่น้องมีความทรงจำแล้วก็เลือกที่จะมีความสุข แต่ตอนนี้ก็ยังมีแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะคะ ไม่รู้ว่าไม่เชื่อว่าเป็นน้องลิสกับคุณเฟรดหรือว่าไม่เชื่อใจตัวเองกันแน่นะ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนที่ค่อนข้างจะเชื่อก็มีเยอะค่ะ ลองดูคอมเมนต์ส่วนหนึ่งละกันเนอะบอกคุณเฟรดสูงมากเลยลิซ่าดูตัวเล็กไปเลยนะคะ เอ็นดูคนมีความรักนะคะ อีกคนบอกว่าพี่เดินจูงมือน้องแน่ๆ ดูจากแขนข้างซ้ายของพี่จะเหวี่ยงมาข้างหลังเล็กน้อย ดีต่อใจค่ะ อีกคนบอกว่านี่มันทรงผมใน MV เลยนะ แล้วก็มีกรี๊ดเขินสูงมากนะคะ เพิ่งรู้ว่าพี่เฟสสูงขนาดนี้ นี่ขนาดน้องลิสสูง 170 แล้วนะ แล้วก็มีคนบอกว่าเขินส่วนสูง น้องลิสเดินตามหลังนะ มีงุ้ยมีความสุขกรี๊ดใจฟูปาลิสหวานนะคะ โอ้โห สารพัดสารเพจะคอมเมนต์นะทุกคน แต่ก็ยังมีคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษอีกส่วนหนึ่งก็ที่อย่างที่บอกนะว่ายังไม่ยอมเชื่ออะไรง่าย ๆ นะ มันคงกระทบใจตัวเองอะนะคะทุกคนอ่ะประมาณนี้ค่ะมารายงานให้รู้กันว่าช่วงต้นปีน้องลิสอยู่ไหนทำอะไรกับใครนะจ๊ะ แม่ๆจะได้สบายใจได้จ้ะ Happy New Year จากใจ LisaWay ค่ะ